เนี่ยดูใหม่แล้วจะได้ตัวไหมเนี่ย ฮะ
ได้ดิ เดี๋ยวจัดให้ดู
เอา แล้วไปเอาคันไหนมาเนี่ย
โอ้โหไปยึดของน้องมาเลย
โอ้ บิดมาอีกแล้ว
บิดเข้ามาเลย เอาแถมมาตัดเลย
นี่ นะครับ
แถมมาตัดเลย
นี่ครับตัวโยจานไปคุบล้อดูดิคุบนู่นคุบล้อนู่น
เอาตรงนี้ก่อนเลย
นั่น มีกัดลูกปลาโชว์ด้วยนะ
กัดลูกปลาไม่เท่าไหร่แทกเหยื่อทิ้งเหยื่อไม่วิ่งเลยนั่น อะไรครับเนี่ย
เห็นปะมันกัดลูกปลาโชว์เห็นปะ
เดี๋ยวก็โดน
นั่นๆบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บ ไอ้แล้วก็ไม่บอกไม่โอ้โหแกก็ยืนเงียบผมก็กดไม่ทันว่ากินแล้วนะกินแล้วนะก็ว่าไปไหนดูดิจาน นี่ใช้ตัวเบ็ดอะไรเนี่ยโชกุน
โชกุนแต่ไม่ได้ดัดรุ่นนี้
ธรรมดา
ขี้เกียจดัด
โอ้ยสายป๊อกนี้ แล้วก็ไม่บอกด้วยกินตอนไหนอะไรยังไงปะโท
เดี๋ยวใหม่
นี่ ตกไม่ได้นะนี่ต้องพันไม้ไผ่อย่างงี้นี่ ปลามันเคี้ยว โอ้จานใส่งานปลาก็ตายเกล็ดแห้งหมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ยายมาใส่เกลือ
นี่ นี่นี่ดูนี่ดูนี่
นี่ เดี๋ยวก็เมียอนุมัติกันที่
จะขายของอย่างเดียวเลยเอา เดี๋ยวดูตัวใหม่ครับ เรียวเลยนะ เวลากินมันจะยังไง สายวิ่งไง
กระแทกตึกเวลากิน ปลาขยับ กินแล้ว
กินแล้วไง
กินแล้ว
กินแล้วไง
กินแล้ว
ถ้าไม่เรียกอดนะเนี่ยอาจารย์ไหน โหอย่างนี้นะทำไปทำตากแดดตอนเช้าใช่ป่ะ
ปลาเค็ม ปลาเค็มปลาเค็ม
ไม่ต้องถึงเย็นแล้วบ่ายๆนะโหกำลังแจ๋วเลยไหนดูแผลหน่อยดูแผลหน่อยอาจารย์ อันนี้ขึ้นดานนะ
ขมุก
ขึ้นดานเลยครับ ก็เป็นเหยื่อเนี่ย
ปลากระดี่
ลูกปลากระดี่เนี่ยเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวก็เบ็ดคันยาวๆหน่อยประมาณสัก5 เมตรตั้งมั้งอาจารย์ยาวว่ะ
ประมาณ3 เมตรกว่า
3-4 เมตรอะประมาณนั้นอะ ไหนๆขอดูผลงานหน่อยดิขอชมหน่อยมีรอยโดป๊อกมาด้วย นี่
วัดตรงนี้แล้ว มีมอ
นี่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 เซียนจันปู่ครับ
นี้
จันปู่ได้เปล่า
ได้ 6-7 ตัว
นั่นแน่ นี่ครับ ไปดูป๊อก แล้วก็ มีไซส์โตๆมันตัวแล้วก็เนี่ยครับ
มันกินโหลด
แต่เดียว
กินโหลด
นั่นแหละ สายแว้นแม่งเยอะว่ะอาจารย์
เดี๋ยวเหยื่อตัวเล็กด้วยเดี๋ยวรู้เรื่อง จะกินหรือเปล่าเท่านั้นเนี่ย
ขึ้นมา2แต้มแล้วเนาะ
สองแต้ม ปลามันไม่จำช่อง ต้องให้น้ำรวมจริงๆอ่ะ
มันต้องตำนาเนาะตำนาแล้วโห ควับเลย
ช่องตรงนู้นนะติผมไม่เคยเดินไปเลยนะ
ลกดีจานโอ้
นี่มันก็หมุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่กัดโชว์เลยเป็นไง กัดโชว์เลยว่าอาจารย์
กัดโชว์แต่ไม่กินเหยื่อ
เออฉลาดแล้ว
เหยื่อตายแล้ว
เดี๋ยวตายนี่ใช้ไม่ได้เหรอ
มันก็ใช้ได้สำหรับน้ำนิ่งเอาปล่อยลงลึก
ไม่ อ๋อ
ปล่อยลงลึกๆบางทีลูกปลามันไม่ลงก็ดีดหัวย่อนเลย
<laughs> นี่ครับง่ายๆเลยคันเบ็ด ตัวเบ็ดไม่ต้องอะไรมากเลยแล้วก็หาเหยื่อหน่อย ก็เอาไอ้นี่ไป ซ้อนน้ำปากท่อเนี่ย ก็จะพลุงพลังนิดนึง มีง่ามไปด้วยอีกนะเป็นไง หลายอย่าง
เหยื่อตัวมันใหญ่ ปลามันไม่ยอมกิน
โชว์เขาสักตัวดิ แฮตทริกโชว์สักที
อย่างนี้ต้องไปย่อนในป๊อกเถอะ เมื่อกี้ให้ละงมหมด
ทำท่าเงียบโดนไป2ตัวทำเงียบ
ระแวง นี่ช่องนี้เนี่ยลกลึก
ไม่รู้เหมือนกันดูดิ